สวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเราจะมาแนะนำโครงงานที่พวกเราได้คิดขึ้นมานะครับก็คือโครงงานนี้มีชื่อว่า
สวัสดีครับ
ระบบการคิดเงินและการทำบัญชีในร้านอาหารนะครับ ก็คือว่า โครงงานนี้นะครับ จะเป็นการช่วยผู้ประกอบการและผู้บริผู้ใช้บริการนะครับในการคิดเงินและการทำบัญชีในร้านอาหารนะครับ คือว่าในปัจจุบันนี้นะครับ การคิดเงินและการทำบัญชีอะครับมีความล่าช้า ทำให้ผู้ใช้บริการอาจจะมีความที่ไม่พอใจในการรับบริการครับพวกเราก็เลยได้คิดค้นระบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้บริการและผู้ประกอบการนะครับ เพื่อที่จะลดปัญหา ความล่าช้าลงนะครับทำให้มีความสะดวกในการใช้บริการในร้านอาหารมากยิ่งขึ้นนะครับโดยตัวระบบนี้นะครับจะมีเป็นเว็บแอปพลิเคชันครับผู้ใช้บริการและผู้ประกอบการสามารถเข้าไป ได้ครับโดยที่ผู้ประกอบการจะมีสิทธิพิเศษมากกว่าก็คือสามารถเข้าไปดูได้ว่าบัญชีรายรับรายจ่ายและ ของเดือนนี้ของร้านเป็นยังไงบ้างมีการขาดทุนได้กำไรแล้วก็เสียค่าอะไรไปบ้างนะครับ
โดยวัตถุประสงค์ของโครงงานนะครับ ก็คือเพื่อให้ ร้านอาหารที่เอาแอปพลิเคชันของเราไปใช้นั้นได้แบบ คำนวณรายรับรายจ่ายในร้านอาหารได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็อำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้า แล้วก็ทำให้ลูกค้าไม่เสียเวลาเมื่อเข้ามาใช้งานครับ ส่วนผลประโยชน์ที่ได้รับจากโครงงานนี้นะครับ ก็คือ ทำให้ผู้ใช้งานนั้นได้รับความสะดวกสบายในการ คำนวณรายรับรายจ่าย แล้วก็ สามารถนำไปต่อยอดได้ว่าแบบเราจะเพิ่มรายละเอียดอย่างอื่นเข้ามา เช่นฟีเจอร์ต่างๆ ในอนาคตหรือว่าแบบอะไรอย่างนี้ครับ ก็
ส่วนวิธีการดำเนินงานนะครับก็คือว่าขั้นตอนแรกก็คือปรึกษากับผู้ผู้ผู้ร่วมทำโครงงานก่อนว่า เราจะทำโครงงานเรื่องอะไรเราจะทำออกมาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ส่วนสัปดาห์ต่อมานะครับเราก็จะ นำหัวข้อโครงงานนะครับไปเสนอกับอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็อาจารย์ประจำรายวิชาครับและขั้นตอนต่อมาก็คือเราก็จะทำโครงงานให้เสร็จครับแล้วก็ขั้นตอนที่สี่ก็คือนำโครงงานไปเสนอกับอาจารย์ประจำวิชาครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงงานนี้นะครับก็คือเก็บประสบการณ์ได้มากขึ้นแล้วก็ ทำให้ทำโปรเจกต์หลายๆอย่างได้ดีขึ้นในการทำโครงงานก็ ทำให้ได้พัฒนาตัวเองในด้านหลายๆด้านครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ